อ๋อ
เอาให้โก้นึงเมื่อกี้นี่
ของใหญ่
ครับผม
เอา
นี่นี่นี่
อันนี้คือกินแบบไม่ต้องอะไรนะ
ไม่เออไม่ต้องต้มผักไม่ต้องต้มเลย
กินสดเลยนะ
กินสดมันเหมือนแตงน่ะไม่ไม่ขมอะไรไอ้กวางตุ้งมันมีหลายอย่างนะ
อ๋อ
ตัวนี้ผักกาดขาวเพิ่งปลูก
อันนี้คือกรอบเลย
กรอบนี่นี่ดู
อืม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนี่มันเป็นเป็นสวยดินี่นี่สวยดินี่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 สวย
ไหนครับคุณยาย
ไม่เคยเห็นผักกาดแบบนี้เพิ่งมาปลูกแล้วผักกาดเห็นผักกาดอะไรก็ปลูกหมดแต่ผักกาดนี่ไม่เคยกรอบปลูกเอ้ยอร่อย
อ๋อ ไหนไหน
นี่เอาไปขายก้อนละห้าบาท
นี่นะกอละห้าบาท
ก้อนก้อนละห้าบาท
อ่ะยายยกโชว์หน่อยสิสวยๆกว่านี้เนี่ย
นี่ต้นห้าบาทยังไม่ได้ล้างเดี๋ยวนี่นี่กรอบดี
เออ ครับผม
กินได้เลยเหมือนเหมือนแตงเลย
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาออกก่อนเออนี่
ครับผม อื
วันนั้นไม่มีตังค์เหลือสองบาทเอาใครผักไม่ได้
ม
ทำไง เออมีสองบาทออกวัดไปเลย
อื
กับข้าวยี่สิบ
ม
เงินสองบาทไปใส่บาท
ครับผม
แต่น้อยครั้งถึงจะได้สองบาทมีแต่ยี่สิบกับสิบ
อืม
ไปทำบุญงานศพก็ใส่บาตรให้พระเทศ แล้วก็ออกศพเนาะ
ครับผม
เออออกไปวัดเขาก็ โอ้ใหญ่ทำตลอดเลย
ครับผม
แต่มาถึงวันนี้ไม่รู้ว่า มันจะ เมื่อไหร่จะตายหรือไม่ตายกันแล้วไปเออ
อืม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 
เราต้องตายทุกคนเนี่ย
อืมอืม
เราต้องทำดีไว้
อืมอันนี้ผมฝากยายออกบาตรพระด้วยนะ
ออกบัตรพระเออซื้อกับข้าวจ้าจ้าเออสาธุขอให้เจริญนะลูก
ทำบุญกับยายนะ อ่า ครับผม
ขอให้ร่ำให้รวยถูกลอตเตอรี่หกล้านเดี๋ยวแม่จะนี่ปลูกธรรมชาติไม่ใช่
อันนี้คือมันที่คุณยายปลูกธรรมชาติเลยนะ
มันแก้วมันแก้วจ้าไม่เคยใส่ยานี่นี่เดี๋ยวใส่ถุงให้กิน
อ๋อ
ละอ่อนแกปอง
เนี่ย
อืม
โอเคตัดละอ่อนนะ
เนี่ย
โอ้นี่ที่แบ่ง
นี่นี่ตาผักไม่ให้ซื้อ
โอ้ขอบคุณครับคุณตา
ตัวนี้จะเอาไประยองให้ลูกชาย
อ
ไหนืพักเอาอะไรพักแบงบ่
ม ครับผม
ไอ้มะ
ไอ้ทิมแบง
ปุ้ยอ่อนอ่ะปุ้ยตัว
คุณยาย เราปลูกผักแล้วฝากลูกฝากหลานแบบนี้มีความสุขไหม
มีความสุข ลูกก็มีเงินก็ผักให้แม่ใช้
อืม
ไม่ใช่ว่าผักแต่อย่างเดียวเขาก็ผักเงินไม่ใช่
ครับผม
สองตายายเออนี่ไปไปส่งที่มัตตพุทธ แล้วก็ระยอง โอ้มัตตพุทธกับแกลงเนาะอำเภอแกลงมันอยู่สองคน
อืม ครับผม คุณยายครับ ถ้าลูกชายดูอยู่เนี่ย อยากจะบอกอะไรเขาบ้างอ่ะพูดฝากเขาถึงเขาหน่อย
ดูไหม
ถ้าเขาดูอยู่ตอนเนี้ย สมมติถ้าเขาดูอยู่นะ
เรา
ยายอยากจะฝากอะไรถึงเขาบ้าง ความรักความห่วงอ่ะลองพูดมาหน่อย
โอ้ห่วงลูกเนาะให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะเออ
อ่า
ลูกชายก็มีเงินมีทองก็ไม่ลืมพระคุณของแม่
โอ้โหคำพูดนี่ดีมากเลยนะ
อืมขอให้ลูกเจริญทำมาค้าขึ้น
อืม
ขอให้ลูกเจริญงอกงามอย่าให้มีไข้มีเจ็บนะ
อืม
มีงานทำเยอะๆแล้วก็ขายของให้ดีๆลูกชายที่ว่าแกล้งขายของ
ครับผม
แกก็มีเงินมาผากมันคือวัวมาให้แม่เลี้ยงทั้งสองคน
อืม
คนอยู่มัตตพุทธก็ตัวหนึ่ง
ครับผม
อืมลูกชาย เงินก็ผากมาเรื่อยๆแต่แม่ว่า ลูกสองคนใช่ไหมเออลูกชายสองคนขอให้ลูกเจริญอย่าอย่าป่วยอย่าไข้ ขอให้มีแต่ความสุข ความความอันนั้นอย่าให้มีความเจ็บความไข้อย่าให้มี
ครับผม
จ้าแค่นี้จ้า
อืม ครับผม โอ้คุณยายขอสวยหน่อยนะครับ ผู้ชมครับ คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วนะ
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบแล้วเนาะ
เจ็ดสี่
เจ็ดสิบสี่นะ ผมเห็นคุณยายหลังค่อมแล้วนะ
คอม
เจ็บไหม
ก็เจ็บพอทำงานได้ เจ็บแต่ไม่หาย
อืม
ยายตกรถเอ้ยตกรถ
อืม
หลายครั้งแล้วไปขายหอมตกรถบุญ
ยังสู้ขนาดนี้เลยนะครับคุณยาย
เลี้ยงลูกมาแต่เล็กๆ
ทำไมถึงได้สู้ขนาดนี้ครับ
ไม่สู้จะได้กินหม้อเราก็สู้ไปงั้นเรายายขับของไปขายนี่หอมเทือละสามสิบโลไปขายอยู่ ไอ้นี่ ไปที่ทั่วทั่วทุกอันนี้แหละทั่วแดนไปื
อ ม
หาบหอมไปขายหอมแดงซื้อสีเกตตอนนั้นซื้อสีเกตของเรา
ครับผม
ไปหาบของของไปขายให้เลี้ยงลูกเพราะเราจนเราไม่มีนาเราทำนาเช่า
อืม
นาตัวเองไร่กว่าๆเอง เรามาถึงตอนนี้ พ่อเขาก็
อืม
กิน
ครับ
สามีเป็นคนกินตังเล่นมีแต่แม่ขาบตานี่จนว่าคว่ำหมด
อื
นี่เดี๋ยวนี่เพิ่งหยุด
ม ครับผม
หยุดสี่ปี
ครับผม
แม่ก็สู้
อืม
ไล่ก็ไม่ไป
ครับผม
เออไล่ไปก็ไม่ไปว่าปะกันสองครั้งสามครั้งเขาก็ไม่หนี แม่จะสู้คนเดียว
อืม ครับ
แม่ก็ขยันนี่ปลูกของมีแต่แม่เลยนี่ปลูกคนเดียวเขาไปตัดอ้อยแม่ก็สู้
อืม
สู้ชีวิตเลย
อืม
ไม่ใช่ว่าแม่เป็นคนขี้เกียจเวลาวันตอนเช้าก็หุงข้าวใส่บาตรมันจะเดินไม่ไหวก็ช่างมัน
อืม
มันพอไปได้หุงข้าวใส่บาตรไปทำบุญที่ไหนไปหมด
โอ้ ผมว่าดีมากเลยนะ
ไปออกเพลกี่อำเภอสงขลาทาบเรามันมีกี่กี่บ้านไปหมด
อืม
แต่ปีนี้มันก็ไปได้นิดๆหน่อยๆอืมแต่ว่าเราต้องฝากเขาไปเขาไปไม่ได้
แต่ใจก็อยากไป อื ม
ทำบุญตลอดนู่นบ้านสามไอ้ห้วยตะพันเนาะไปหมด ไม่ได้อยู่
ครับผม
แม่ทำบุญตลอดเพราะแม่เป็นคนจนชาตินี้แม่ต้องหาทางที่ดีเข้า
โอ้โฮ ผมชอบคำพูดนี้มากเลยนะครับ
อืม เพราะทำบุญทุกเช้าไม่ได้ขาดเลย เออไปไหนไปไหนก็ เขาพาไปบางที่ก็เหมามอเตอร์ไซค์ไปนู่นทางโค้ง
อื
ห้วยตะพัน
ม
ทางโค้งนั่นที่บ้านน้ำลุงน้ำแข็ง
ครับผม
เออไปไปคนเดียวเลย บัตรมือสีว่าแถวนี้ไปหมด
เมื่อกี้ที่คุณยายบอกว่า ชาตินี้เราเกิดมาจน
จ้า
เราก็ต้องทำ
ทำทำดีไป แล้วชาตินะชาตินั้นยังเราไม่ได้ทำเราไม่รู้เกิดเป็นอะไร
อื
เออยายไม่ไม่รู้อะไรยายได้ทำบุญหรือเปล่าชาติบางก่อนชาตินี้เราก็เริ่มทำอ่ะ
ม
เออยายเริ่มทำถึงจะจนไม่มีตังค์มีสองบาทก็ออกสองบาท
อื
<laughs> วันนั้นไม่มีตังค์เหลือสองบาทเราใครผักไม่ได้
ม
ทำไง เออมีสองบาทออกวัดไปเลย
อื
กับข้าวยี่สิบ
ม
เงินสองบาทไปใส่บาท
ครับผม
แต่น้อยครั้งถึงจะได้สองบาทมีแต่ยี่สิบกับสิบ
อืม
ไปทำบุญงานศพก็ใส่บาตรให้พระเทศ แล้วก็ออกศพเนาะ
ครับผม
เออออกไปวัดเขาก็ โอ้ใหญ่ทำตลอดเลย
ครับผม
แต่มาถึงวันนี้ไม่รู้ว่า มันจะ เมื่อไหร่จะตายหรือมันตายกันแล้วไปเออ
อืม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 
เราต้องตายทุกคนเนี่ย
อืมอืม
เราต้องทำดีไว้
อืมอันนี้ผมฝากยายออกบาตรพระด้วยนะ
ออกบัตรพระเออซื้อกับข้าวจ้าจ้าเออสาธุขอให้เจริญนะลูกเออ
ทำบุญกับยายนะ อ่า ครับผม
ขอให้ร่ำให้รวยถูกลอตเตอรี่หกล้านเดี๋ยวแม่จะเดี๋ยวยายจะได้ไป
<laughs>
<laughs> ไปกินด้วยสาธุเมื่อนั้นไหม
เออ
ซื้อซื้อห้าบาทเนาะซื้อหนึ่ง
ไปไหนมานี่ไปบ้านไหน
นี่มานี่มาถ่ายวิดีโอตากับยายนี่แหละ
<laughs> เดี๋ยวหนูไทยเนาะ
เออ
ไอ้ก็ไม่ได้จ้างตัวเนาะดึงไปกราบเมีย
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่ผม
แต่เนี้ยฝากใส่ออกบาตรพระด้วยเด้อ เผื่อ
ใส่บาตรทุกวันถูกเด้อ
อืมครับ
อืม
พ่อหนุ่มได้ทำบุญนี่ชื่อยังไงเดี๋ยวเราบอกชื่อให้
คุณยาย ชื่อแม็กก็พอ
เออแม็กเออคนแม็ก
<laughs>
เออหนูแม็กเนาะเออลูกแม็กมันมาทำบุญด้วยขอให้ได้บุญขอให้เจริญอายุอันกันนี้ไปที่ไหนใหญ่อดใหญ่อยาก
ครับผม ครับผม
อยู่ที่ไหนขอให้ร่ำรวยขอให้ครอบครัวเขามีความสุขนะคะ
ครับคุณยายครับผม
ขอให้เจริญ
ครับผม
ขอให้รวยข้างหน้า
ครับผมอ่ะขอกอดหน่อยขอกอดหน่อย
อยู่ทำงาน ทำงานอยู่ตลาดบอก
<laughs> ก่อนที่มันเหม็น
<laughs> เออผมผมเป็นครูอยู่เทคนิค
เราก็ครู
โอ้
ครับผม
ขอให้ลูกเจริญตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ
ครับคุณยาย
เออขอให้เจริญงอกงามครอบครัวลูกขอให้มีแต่ความสุขอย่า
ครับผม ครับผม
อย่าอดอย่าอยากนะลูก
เป็นไรขาดเคินอะไรมาดูในสวนนี่เอา
เออ
อืม
ไปกินไปนั่นเลย
ครับผมโอ้
แค่มึงแอนบีหรือผัก
โชคโชคดีนะได้มาเจออัตตากายายนะ
อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวยาย
เอา
มักแควงมักผักยายก็มาเอา
ไปผัดใส่หมูหอม ถ้ามีหัวแล้วค่อยมาเอาหัวกระเทียม
ก็พูดออก
ครับผม
นี่เขาปลอดสารนะลูก
เทียมหอม
อืม
ปลูกปลอดสารนี่นี่กระเทียม
มีความสุขไหมเห็นผักสีเขียวๆมาเนี่ย
ความสุข
โอ้ย
เหลือเกินเพราะว่าเราเราสร้างมาด้วยมือตัวเองปุ๋ยเออยาฉีดก็ไม่มีไม่ได้ฉีดเลยืนี่ปลอดสารนี่
อ ม ครับผม
ปลอดสารทุกอย่างไม่ได้ฉีดเลยแต่แต่ผักข้าวโพดในฉีดนิดนึงฉีด
โอ้ยเขา ฉีดข้าวฉีด
เออ
โพลีโดน
ก็นอนนอน
ครับผม
นอนนอนมาเข้า
เมื่อกี้ที่คุณยายบอกว่าเราปลูกมากับมือทำไมถึงใช้คำพูดได้ดีจริงเลย
จ้า <laughs> ดีบ่ลูก
เออ
ทำกับมือขุดเองทำเอง
ขนาดโง่ๆขนาดนี้มีแต่
เอ
ขนาดงอ
ยาย
อ
บางคนเขานอนไหม
โอ
ยายไม่
้
อ่า
นอนไหม
อ่า
นอนไม่ไหวนั่นนั่นเปเห็นบ่เปสนุกสนุกนี่ขี้วัวขี้ควายตักเองเลยนั่นสี่ห้า
มันที่ขนาดนี้ปลูกให้เต็มที่
โอ้
กระสอบ เอาไปใส่เองเลยนี่
ครับผม
ไม่ต้องลำบากเขานี่มันไปตักว่า
อืม <laughs> คือคนงองอบางคนไม่ทำอะไรนะ
เออเขานั่ง
อ่ายายครับ ในแปลงผักของคุณยายเนี่ยมีผักชีลาวด้วยมีคะนังคะน้าแซมไปหมดเลยนะคุณยายนะ
อืมโอ้มีผักกวางตุ้งอร่อยนะกวางตุ้ง
หวานผสมเอาออกไปปลูกนี่
อ๋อ
ยายหวานไปหมดเลยกวางตุ้งยายออกได้นี่ขยายออกไปขายได้เป็นร้อยเลย
ขยายออก หวานไปทั่ว
ไหนกวางตุ้งอยู่ตรงไหน
นี่กวางตุ้งสวยนี่
ไหนพาผมมาดูหน่อย
ให้ให้เขาดู
อ่าเนี่ยต้องพาคุณยายนี่แหละ
นี่
เออเออ
เจ้าของคนปลูกนี่นะ
มันกวางตุ้ง
เออ นี่
เออ
เกาะออก
กวางตุ้งมาจากประเทศนอกเขาว่า
ไหนอันไหนอะยาย
นี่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 สวย
โอ้สวยนะ
เออนี่ในในโตนู่นมีตะกอยใหญ่ๆไม่เคยเห็นแบบ
อ๋อ
อร่อยเลยเพราะว่าไม่ไม่ขมไม่อะไร
ประกาศดอก
นี่เหรอ
อืมไม่ขมเลยกินแบบแบบแบบแตงเลยอ่ะ
โอ้ย
นี่นะคุณยาย
เออนี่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 ไหม
นี่
อ๋อ
เอาให้โก้นึงเมื่อกี้นี่
ของใหญ่
ครับผม
เอาโอ้สวย
นี่นี่นี่
อันนี้คือกินแบบไม่ต้องอะไรนะ
ไม่เออไม่ต้องต้มถ้าไม่ต้องต้มเลย
กินสดเลยนะ
กินสดมันเหมือนแตงน่ะไม่ไม่ขมอะไรไอ้กวางตุ้งมันมีหลายอย่างนะ
อ๋อ
ตัวนี้ผักกาดขาวเพิ่งปลูก
อันนี้คือกรอบเลย
กรอบนี่นี่ดู
อืม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนี่มันเป็นเป็นสวยดินี่นี่สวยนี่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 สวย
ไหนครับคุณยาย
ไม่เคยเห็นผักกาดแบบนี้เพิ่งมาปลูกแล้วผักกาดเห็นผักกาดอะไรก็ปลูกหมดแต่ผักกาดนี่ไม่เคยกรอบปลูกเอ้ยอร่อย
อ๋อ ไหนเนี่ย
นี่เอาไปขาย ก้อนละห้าบาท
นี่นะกอละห้าบาท
ก้อนก้อนละห้าบาท
อ่ะยายยกโชว์หน่อยสิสวยๆแบบนี้เนี่ย
นี่ต้นห้าบาทยังไม่ได้ล้างเดี๋ยว
เออ
นี่กรอบดี
ครับผม
กินได้เลยเหมือนเหมือนแตงเลย
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาออกก่อนเออนี่
ครับผม
นี่ก้อนละห้าบาทขายได้เลย
เห็นผักสวยๆแบบนี้ภูมิใจไหม
นี่แตะต้องไม่ได้นะครับ
ไอ้ก็ อย่างนั้นแหละเนาะเออกับภูมิเพราะว่าปลูกตัวเอง
แน่
อ่า
ฮะเนี่ย
นี่ แตะต้องไม่ได้นี่
นี่
โอ้นี่
โอ้ย
นี่
สวยๆอืมกอใหญ่นะอ่าคุณ
นี่เออนี่ เอาไปกินกับ น้ำพริกเลย
ครับ
โอ้
อร่อย
ผม
ยพริกปลาทูนี่
อืม
อร่อย ยายปลูกเองนี่
ครับผมปลอด
เอาไปขายหลายเที่ยวแล้วได้สองร้อยแล้วนี่แค่นี้
ใครก็ถามหาถามหาประกาศกวางตุ้ง
<laughs> ขายดีมากนะคุณยาย
ไหนดีประกาศ
คนก็ไปขายให้
โอ
ได้สองร้อยแล้วนิดนึงทำไมได้เยอะอะไรนี่ผักชีลาวชีจีนเขาเอาไปหมด
้ โอ
นั่นมัน
้
เนี่ยเรียวตัวไงเนี่ย
ทำไม ไอ้เรื่อง
เออครับผม
ล้างเลยให้ลูกไปกิน
เออโอ้ยกรอบ
พื้นที่ขนาดนี้เนอะ
นี่นี่มันจะเป็นหรือมันจะอยู่ไม่รู้นี่กำลัง
นี่
กำลังนี่กำลัง
อะไรมันอยู่ตรงนี้นี่
โอ้ตาโอ้โหกรอบเลยตานะ
กำลังออกหัว
โอ้ย
กรอบ
โอ้
ลอยใครได้กินว่าโอ้ยเอามาจากประเทศไหนประเทศนอก
เออ <laughs>
ไม่เคยเจอเลยแบบนี้
ไม่รู้ว่ามาปลูกมันเกิด
อืม
เออ
เองมันเป็นแบบนี้
อืม
ไม่ไม่เคยมีแต่กวางตุ้งไอ้สูงๆน่ะที่ว่าต้มกินน่ะ
ครับผม
ตอนนี้กินดิบได้
อืม
ไปเจียวน้ำพริกเด้อนี่ใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินไม่หมด
ครับผมเดี๋ยววันหลังผมจะมาซื้อคุณยายอีกนะ
นะ
ครับผมแต่วันนี้คุณยายให้อืม
ขอบคุณด้วยลูกขอบคุณที่เอาเงินไปใส่บาตรเดี๋ยวแม่จะอธิษฐานให้
ครับ <laughs>
ไปเนาะบางที
ครับผมบางทีเราอาจบางทีเราอาจจะมีบุญร่วมกันมาก็ได้นะ <laughs> ครับผมถึงได้
นี่แม่ก็อืม จ้ามันรักกันเนาะรักกับแม่ มีมีผักมีอะไรมาดูเด้อถ้าอยากกินก็มาเลย
ครับยาย
มาตรงนี้
ครับผม
นั่นผักชีจีนกำลังหวานอยู่นู่น
ไหนผักชีจีนยังไง
นี่ผักชีจีนนี่
อ๋อนี่เหรอ
นี่เออต้นหอมอ่ะ
อืม
เขาเรียกว่าต้นอะไรต้นหอมต่างหาก
ครับผม
ตอนนี้ผักชีจีนชักชีลาวก็นู่นจะเอาไหมผักชีลาวนู่นอยู่ตรงนู้น
โอ้ไม่เป็นไรครับคุณยาย ตาครับถ้าลูกหลานดูอยู่นี่อยากจะฝากอะไรถึงเขาบ้าง
โอ้ฝาก ความไปคิดถึงพ่อแม่คิดถึงลูกตลอดเลยอยากให้มาเยี่ยมไม่เห็นมา
<laughs>
<laughs> ขอให้ลูกฝากให้มีความสุขความเจริญ
อ่า ครับผม
คิดถึงตลอดเลยลูกหลานนี่ทำไงเนาะจะได้ไปถึงไปเห็น
อืม ครับผม แต่เราก็มีแต่ผักผลไม้ที่ฝากไปได้เนาะ
ครับ มีแต่อะไรขาดเคินก็ส่งมาให้ตลอดเลยขาดแบบไหนแบบไหน
อืม ครับผม
ไม่ให้ขาดเคินหรอก
ครับผม
แต่เงินทองเขาก็ฝากมาทุกเดือนในเดือนละสองสามครั้ง
อืม
เป็นอะไรก็ ตลอดเลย
ครับผมแสดงว่าดูแลพ่อแม่ดีมาก
ครับตลอดเลย
แล้วคุณตาก็ดูแลลูกดีมาก
ครับ
หายากนะพ่อแม่ที่จะปลูกผักปลูกผลไม้แล้วก็ฝากไปให้กินนะ
โอ้ยปลูกอะไรครับ แต่ของสดแบบนี้ไปไม่ได้เดี๋ยวว่าไม่ต้องเอามาหรอกลำบากพ่อแม่ว่า
อืม
โอ้ยพ่อแม่กินไม่ลงหรอกมีปลาไม่อะไร ฝากให้ตลอดเลยแกว่า ทางโน้นก็มีแต่ปลาทะเลแหละส่งมาให้
<laughs> ตอนนี้ก็มีปลาน้ำจืดไปให้ใช่ไหม
<laughs> ครับ ไปหาไปให้กินก็ว่าโอ้ดีพ่อแม่ส่งให้มากินอร่อยว่ะ
อืม ผมว่าสิ่งที่ส่งไปเนาะมันมีมูลค่ามากกว่าเงินด้วยซ้ำไปนะคุณตา
ครับ โอ้ย น้ำใจของลูก คิดถึงตลอดนะ
ครับผม